ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็ในหนึ่งวันที่ทำงานไก่ทำอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำงานแล้ว ไก่กาว Joy come. Why you look at me like that? ก็เดี๋ยวจะไปช่วยเพื่อนทำงานก่อนนะคะ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงสี่สิบคลินิกจะเปิดช่วงเที่ยงนะคะ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะทำอะไรบ้าง จากที่ทำความสะอาดห้องทรีทเมนต์เสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาช่วยเพื่อนทำความสะอาดเครื่องมือ สำหรับขยายฟัน เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกัน วันนี้ เราจะมาประชุมกันนะคะ Okay, are you ready? Today we gonna have meeting. Gonna come? Yes or no? สวัสดีค่ะ first.
Like สวัสดีค่ะ
Are you
ภาษาไทย
Are you ready to have meeting today?
Yes.
Ready? Yes.
We need to be ready.
Yeah, we need to be ready. Okay, don't shy, okay?
Like,
Today.
you're the one who first cry whenever there is something.
Drama queen.
Yeah, when I when I went out and I came in, she's like crying to me like, what's wrong with you?
วันนี้เรามี meeting ไป
Like, where do you go?
ไปไหน
China.
โอเค ไปไหน
I know.
Oh my god
Panday.
ปาไทย that is full.
Panday. That one is mango sticky rice.
เดี๋ยวพาไปดูวิว โอ๊ย วันนี้นะคะจะเป็นวันประชุมนะคะ อ่ากำลังวุ่นวายกันเลย
Of party for
Let's say hi. Lindsay, how are you?
I'm good.
Are you ready to have meeting today? Maybe last meeting, right?
Yeah, but last meeting.
Yeah. Ate, how are you? Long time no see. Yalla. ขอบคุณค่ะ
Binibilang natin yung ilang meeting.
So cool. นี่นะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศหลังที่ทำงานของไก่นะคะ นี่ค่ะ แอบมา นี่เลย นี่จะเป็นช่วงพักเบรกนะคะ ก็เอ่อออกมารับบรรยากาศข้างนอก นี่นะคะ นี่เลย เหมือนป่าชายเลนบ้านเราเลย ดู อันนั้นจะเป็นนกฟลามิงโกนะคะ เลยบรรยากาศค่อนข้างดี นี่ค่ะ ฟลามิงโก ไกลๆ ไกลๆนู่นก็จะเป็นฟลามิงโกนะคะ เห็นไหม บรรยากาศตอนนี้เย็นมาก นี่ลม ก็จะเป็นแบบบรรยากาศที่นี่ก็จะเป็นแบบ ร้อนแบบแห้งๆเลยนะคะ เนี่ย ลักษณะก็จะเป็นเหมือนป่าชายเลน นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้ ดูไป เห็นไหมคะ นกเต็มเลย บางวันน้ำก็จะขึ้นมาแบบ จนถึงตรงนี้เลยนะคะ ก็จะนกก็จะมาฝั่งนี้เยอะ นกจะชอบกิน อ่า พวก ปลาตัวเล็กๆเนาะ ก็น่าจะแบบเออมาเล่นแถวนี้ก็จะเห็น เดี๋ยวจะซูมไปไกลๆ นกฟลามิงโกจะเป็น นกขายาวๆนะคะ แล้วก็ คอยาวๆ ตัวจะมีสีขาวสีชมพูปะปน ดูค่ะ บรรยากาศ
หมดเวลาสนุกแล้วนะคะ ขอตัวเพื่อนๆกลับเข้าไปทำงานต่อก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ